แด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มารับฟัง ธรรมะในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงซะ พูดคุยรอคอยหมู่คณะไปด้วย ได้ทำความเข้าใจในการเป็นอยู่ในการเดินทางในการจาริกธุดงค์ของพวกเราด้วย ยังไม่ถึงสามทุ่มแล้ว จะว่าดึกก็ยังไม่ดึก ปกติเราก็สามทุ่มสี่ทุ่มบ้าง ตามเหตุตามปัจจัย ก็ต้องขอ อนุโมทนาชื่นชม แล้วก็ยินดี กับความศรัทธากับความตั้งใจ ในการแสวงหาของท่านทั้งหลาย เพราะว่าการที่พวกเราได้ ออก บวชนี่ก็ถือว่าเป็น เป็นชีวิตที่มีคุณค่าแล้ว การบวชก็เป็นฐานะหนึ่ง ที่ถือว่าเป็น เป็นฐานะที่งดงามเป็นฐานะที่มีคุณค่า การที่เราจะบวชได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก แต่ว่าบวชแล้วทำอย่างไรจะอยู่ได้นี่อันนี้ก็ยากไปอีก เพราะบางครั้งบางคนนี่ก็บวชง่ายได้ บวชหลายรอบแล้วก็มี แต่ว่าบวชแล้วจะอยู่ได้ไหม บางคนก็ คิดอยากบวชก็บวช อยู่ไปอยู่มาคิดอยากสึกก็สึก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็มีเหตุ การอยากบวชของเรามันก็มีเหตุการอยากสึกของเราก็มีเหตุ ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะสร้างเหตุ ในการบวชก็ดีหรือว่าการป้องกัน ไม่ให้เราที่จะสึกขาลาเพศ ถ้าเราสามารถที่จะป้องกันได้ เราก็จะอยู่ได้ เราก็สืบค้นดูว่าการที่เราแบบอยู่ไม่ได้หรือว่าใครที่บวชแล้วสึกออกไปเพราะอะไร จะเป็นเพราะ กิเลสนะเนี่ย แล้วเราจะสามารถที่จะ หาวิธีหาอุบาย ถ้าเป็นนักรบ เราก็ต้องหาวิธีที่จะเอาตัวรอด ตั้งแต่ทำอย่างไรจะทำให้เราชนะ ถ้าใครเรียน หรือว่าใครศึกษา ในหลักการรบ อย่างเรื่อง ยุทธวิธียุทธศาสตร์กลยุทธ์ ของซุนวูอย่างเงี้ยหรือสามก๊กเนี่ย อันนี้มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเอามาใช้ ในการบวชเนี่ยเราก็เอามาใช้ได้ อย่างที่เขาพูดว่า เวลาออกรบนี่มันต้องโจมตีเหมือนไฟเคลื่อนย้ายเหมือนลม แทรกซึมเหมือนน้ำหนักแน่นเหมือนดิน เวลาเขาจะโจมตีนี่ต้องให้มันแบบเหมือนไฟนี่ที่มันรุกเร้า คือเอาให้วอดวายเอาให้แบบ มอดไหม้ ให้สิ้นให้จบ ถ้าเราทำอะไรแบบ ไม่สิ้นไม่จบไม่จบไม่สิ้นเหมือนตีงูหลังหัก สุดท้ายมันก็แว้งมากัดเรา การโจมตีข้าศึก จะต้องโจมตีแบบให้ ให้เขาแบบ หมดทางต่อสู้ไม่สามารถที่จะ มากอบกู้หรือว่า มาโจมตีเราได้อีก ให้มันเหมือนไฟไหม้ ไหม้จนหมด เหลือแต่เถ้าถ่านเนี่ย การที่เราจะออกรบ กับกิเลส เราก็ต้องมีความเพียร หรือว่าความศรัทธาความเพียรความตั้งใจอะไรทั้งหมดเนี่ย ให้มันเหมือนไฟ ที่จะไปเผากิเลส ขันติปรมังตโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นเครื่องเผากิเลส หลายๆอย่างประกอบกันนะ ที่เราจะต้อง แบบเผาไหม้กิเลสให้มันมอดไหม้จากจิตจากใจเรา เคลื่อนย้ายเหมือนลม การที่เราจะไปไหนมาไหนถ้าเรามีความเร็ว เรียกว่ารวดเร็วได้ จะเป็นนักมวยจะเป็นนักกีฬา จะทำอะไรที่แบบว่า ทำก่อนเขา การเริ่มต้นก่อนเนี่ยมันมันได้เปรียบ ถึงจะผิดมันก็ได้มีเวลาลองใหม่ แต่ถ้าเราไปเริ่มที่หลังเขาเนี่ยบางทีมันไม่ทัน หรือว่าทันมันก็ได้น้อย บางทีมันก็ ถ้าผิดก็แก้ไขไม่ได้อีกมันหมดเวลา แต่ถ้าเราทำอะไรแบบ ล่วงหน้าก่อนก็ดี หรือว่าทำก่อนคนอื่นก็ดี อันนี้เราก็จะได้เปรียบ การโจมตีการเคลื่อนย้ายกำลังพล รวดเร็วเหมือนลม ไปที่โน่นมาที่นี่ นักมวยที่แบบออกหมัดได้เร็ว หลบหลีกหมัดได้เร็ว โอกาสชนะก็มากกว่า ฉะนั้นเวลาที่เราเคลื่อนย้ายให้เร็ว เหมือนลม ถ้าเราปฏิบัติถ้าเรามีสติมีสติแบบรวดเร็ว เวลาเกิดอะไรขึ้นสามารถที่จะ มีสติระลึกรู้ได้เร็วว่า เราทำอะไร ทำทำไม แล้วก็ต่อยอดไปถึงว่า ทำเพื่ออะไร คือพอเรามีสตินี่ มันก็หยุด ในช่วงที่หยุดก็ทำให้เราได้ได้พิจารณาหรือว่าชะลอ อะไรต่างๆนี่ไม่ให้มันแบบผิดพลาดไม่ให้มัน บกพร่อง ถ้าเรามีสติได้เร็ว เวลาที่เราทำอะไร อาจจะเพ้ออาจจะพลาดประมาทไป แต่พอเรามีสติรู้เท่าทันมันกลับทันมันแก้ไขทัน ฉะนั้นการที่เราทำอะไรสติต้องรวดเร็ว ถ้ายังไม่เต็มรอบก็ฝึกด้วยอุบายต่างๆที่เราได้เรียนรู้ที่เราได้ศึกษาเป็นขบวนการ ในการที่จะพัฒนาสติ เคลื่อนย้ายเหมือนลม แทรกซึมเหมือนน้ำ น้ำนี่มีทุกที่นะครับ เข้าไปหาน้ำดาวอังคาร หรือว่าที่ไหนที่มัน อยู่ในที่ที่มัน ถ้ามีน้ำมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต บางทีบางครั้งเนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะมีน้ำเลย แต่พอเขาแบบเข้าไปอะไรอะไรแล้วปรากฏว่ามันมีน้ำ น้ำเนี่ยมันแทรกซึมได้ สามารถที่จะแทรกซึมไปในดิน อยู่ในอากาศอยู่ในหลายๆที่ในตัวเรานี่น้ำก็ไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นส่วนมาก ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำตัวเราเหมือนน้ำ น้ำที่สามารถอยู่ได้ในทุกที่ สามารถที่จะ ประสาน ปูนเนี่ย หินอิฐทราย จะมีมากมายขนาดไหนถ้าไม่มีน้ำ ไม่สามารถจะก่อสร้างเป็น บ้านเป็นเรือนเป็นตึกเป็นอะไรสูงใหญ่ได้ แต่ว่าพอมีน้ำเอา ผสมกับทรายผสมกับปูนผสมกับหินกับอิฐกับเหล็ก สามารถจะก่อขึ้นมาเป็นบ้านเป็นตึกจะกี่ชั้นจะกี่ชั้น ถามว่าอาศัยน้ำนะครับ ไม่ได้มีว่าโอ้เอาทรายกับปูนผสมกันแล้วก่อเป็นตึก โดยที่ไม่มีน้ำไม่มี ก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องอาศัยน้ำไม่สามารถอธิบายหมดได้ ชีวิตของเราจิตใจของเราเนี่ย ถ้าเราสามารถ แทรกซึมเหมือนน้ำแทรกซึมเหมือนน้ำ คือเข้าไปเอาประโยชน์ในทุกที่ ประโยชน์ในทุกที่ ในการกระทำอะไรต่างๆสิ่งดีเราก็มองเอาดีเอาประโยชน์ สิ่งที่ไม่ดีเราก็มองเอาแบบ ให้เห็นโทษ ให้เห็นภัย คือไม่ประมาท เห็นอะไรดีเราก็เอาประโยชน์เห็นอะไรไม่ดีเราก็เอามาเตือนใจ เอามาเตือนตนเองไม่ทำอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้คือลักษณะของบัณฑิต แต่เป็นลักษณะของคนพาลนี่ดีก็อิจฉา อะไรที่ผิดพลาดบกพร่องก็ซ้ำเติมก็ดูถูก ก็เป็นอะไรที่แบบ ลบ ไม่ดี ตนเองก็เป็นทุกข์ คนอื่นก็ไม่ชอบ เวลาเห็นคนอื่นทำสำเร็จเราก็อิจฉาแทนที่จะศึกษา เห็นเขาผิดพลาดบกพร่อง แทนที่เราจะเรียนรู้จากเขาเราไปซ้ำเติมไปดูถูกเขา แทนที่เราจะให้กำลังใจหรือว่าสร้างอะไรที่แบบ ให้ได้คุณ คือถ้าเราให้คุณกับเขาเขาก็ให้คุณกับเรา เราช่วยเหลือเขาวันหนึ่งเขาสำเร็จเขาเจริญ เขาก็อาจจะช่วยเรา ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่กับใครอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะแทรกซึม เหมือนน้ำ ที่สามารถอยู่ได้ในทุกที่ เบื้องต้นด้วยเมตตาปัญญาในที่สุด คือเบื้องต้นเนี่ยเราอาจต้องใช้ความเมตตานะ เวลาเราอยู่กับใครอยู่ที่ไหน ถ้าเราประกอบเมตตาไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในทุกที่ จิตใจเราก็จะสามารถรองรับความทุกข์ ปัญหาในระดับหนึ่ง สามารถที่จะสร้างความสุข หรือว่าไม่ให้อะไรมันเสียหายมากกว่านั้น ถ้าเรามีเมตตาในทุกที่ เหมือนน้ำ จะอยู่กับคนดีก็เมตตาอยู่กับคนไม่ดีก็เมตตา จะทำงานจะทำหน้าที่อะไรประกอบด้วยเมตตา ในเบื้องต้น แล้วก็ปัญญาในที่สุด ใช้ สติพิจารณาใช้ปัญญาในการ ให้เราได้เกิดความเข้าใจ ในทุกเรื่อง ดีก็เอาประโยชน์ไม่ดีก็ให้ได้ประโยชน์ ถ้าเรามีปัญญาในทุกที่เราจะเป็นคนที่แบบไม่เสียโอกาส ไม่เสียโอกาส เห็นดีเราก็เอาแบบอย่างเราก็เอาไปฝึกไปหัดเห็นไม่ดีเราก็ไปป้องกันตนเองไม่ให้เป็นอย่างนั้น อันนี้จึงเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบ จนมาถึงหนักแน่นเหมือนดิน ดินนี่มันแบบโอ้โห ยอมรับได้ใครจะเหยียบใครจะย่ำถุยน้ำลายคายเสลด อุจจาระปัสสาวะขยะสิ่งสกปรกดินไม่บ่นดินไม่ด่าดินไม่ตอบโต้ หนักแน่น มั่นคง ถ้าเราสามารถทำตัวทำจิตใจเราแบบหนักแน่น มั่นคง เวลามีอะไรมากระทบ จะลมจะแรง ลมจะแรงขนาดไหนพายุจะแรงขนาดไหน ถามว่าพายุที่มาแบบ ทอร์นาโดก็ดีอะไรก็ดีนี่ จะมาพัดภูเขาให้ถล่มนี่โอ้ยากมาก หรือว่าจะมาพัดให้ดินแบบ อะไรแบบ ถูกทำลายเนี่ยก็ยากไม่ใช่ไม่ได้เลยแต่มันยาก คือมันหนักแน่น ถ้าเราสามารถทำตัวเราให้หนักแน่นได้เหมือนดิน เวลามีปัญหามีอุปสรรค หรือว่าอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็ไม่ยอมแพ้ เราก็จะเข้มแข็ง เราก็จะหนักแน่น ในการที่จะรองรับสิ่งเหล่านั้น แล้วค่อยๆคิดหรือว่าพิจารณา หาเหตุหาปัจจัยหรือว่าแก้ไข พัฒนาเป็นลำดับลำดับ ไปมาก็จะสามารถที่จะผ่านพ้น ในการที่จะ ไม่ให้เกิดปัญหาหรือว่าได้ประโยชน์ ดินนี่สามารถเอาสิ่งสกปรกมาทำให้ ตนเองกลายเป็น เป็นดินที่ดี ถามว่า ต้นไม้มันชอบอะไร ชอบปุ๋ย พวก อะไรที่เป็นของเน่าของเหม็นเนี่ยมาถมมาทำให้ดินอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยนั่นแหละดินมันไปย่อยสลาย ย่อยสลาย อุจจาระปัสสาวะของเน่าของเหม็นขยะกลายเป็นปุ๋ยได้เอา สามารถที่จะ ทำให้เกิดความเจริญงอกงามกับต้นไม้ที่อาศัย อันนี้ถ้าเราสามารถที่จะ หนักแน่นเวลาเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคก็เอามาเป็นบทเรียน เอามาเป็นกรณีศึกษา สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นปุ๋ย หรือว่าเอามาเป็นเครื่องกระตุ้น ให้เราไม่ประมาท ให้เราทำประโยชน์ เพื่อที่เราเกิดความเข้าใจ จนสามารถนำไปสู่การปล่อยวาง ดินปล่อยวางได้ ใครจะเหยียบใครจะย่ำถุยน้ำลายคายเสลดมันก็วางมันเป็นธรรมชาติของดินน่ะ แต่ว่ามันไม่มีจิตมีใจ แต่ว่าเปรียบเทียบ ถ้าเราสามารถทำจิตเราได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราแบบ ไม่ได้พิจารณา จะว่าแบบ เป็นคนปล่อยทิ้งเป็นคนไม่รับผิดชอบ วางเฉย ไม่ใช่หนักแน่นแบบ มีสติแต่ว่า บางคน ไม่รับผิดชอบ ไม่สนไม่ได้ อะไรที่จะให้มันเป็นประโยชน์บางคนก็ อาจจะแบบน่าเสียดาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเหมือนนักรบ แต่เราเป็นนักรบสงครามเย็น เรียนรู้ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง คือรู้ว่าเขานี่เป็นยังไง เราเป็นยังไง เขาในที่นี้คือกิเลสเราเนี่ย เรานี่มีธรรมะระดับไหน เราจึงมาหาวิธีที่จะทำให้ตนเองอยู่ได้ อยู่ได้ในศาสนาเมื่อเราได้บวชแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดี แต่บวชแล้วเราทำอย่างไรจะอยู่ได้ เราก็มารบกับกิเลสมัน หาวิธีหาอุบาย ที่จะเอาชนะ หรือว่าถ้ายังไม่ชนะ ก็สามารถที่จะ เอาตัวรอด มันยังมีกิเลสอยู่ อยากสึก มักสาว เห็นเขาได้เขามีเขาเป็นก็อยากเป็นคือเขาอยากได้คือเขา แต่ว่าก็อดเอา ผมนี่แหละ องค์หนึ่งรูปหนึ่ง แต่ก่อนผมก็อยากสึกเดี๋ยวนี้ผมก็อยากสึกอยู่แต่ว่าผมอดเอา อืมก็ที่ว่าบ่อยากบางเทื่อก็มีอยู่แน่อยู่บางเทื่อที่ว่าบ่คิดก็บ่แม่น กิเลสมันคิด ธรรมะมันก็มาบอกมึงหยุดว่าท่าน มึงอย่านะมึงบวชดลแล้วนะ เห็นเขายิ้มให้คิดว่าเขาสิมักมึงบ่ หยุดวะ กิเลส เราก็เอาธรรมะมาใช้ ที่เราได้ปฏิบัติมา อดเอา สมัยก่อนบวชใหม่ๆอยากสึกผมก็ไปธุดงค์ ไปเข้าปริวาส มีงานปฏิบัติธรรมหม่องใดก็ไป ไปไปมามาก็นานไปนานไปมันก็เปลี่ยนแปลงไปจิตใจเรามันก็ไม่เที่ยง จากแต่ก่อนมันอยากสึกมันก็อยู่ได้บางเทื่อก็บ่อยากสึกมาเนี่ย ชีวิตมัน ได้คุณได้ค่าได้ประโยชน์โอ้ย บุญหลายตัวเฮาเนี่ยบวชบุญหลายตัวเฮาอยู่มาในศาสนานี่ โอ้ย โอ้สึกไปให้มันลำบากเลยเว้ย เห็นซุ่มสึกเอาเมียไปบางทีล่ะ จากว่าถูกจากว่ายากลำบากเมียกระดาแม่เฒ่าก็ปล่อย ลูกก็แอว เฮ้ย กูบ่ได้เอาน้ำดอกเด้อว่าฉัน บอกตนเอง อาศัยธรรมเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ จากที่บวชได้ แล้วก็ อยู่ได้ แต่ว่าอยู่ได้ก็ต้องอยู่ให้มันดีเลยเด้ บ่เป็นอยู่ได้ซื่อๆกินข้าวสุกปลาตาย กินข้าวชาวบ้านแล้วก็ขี้ข้านนอนทาบังสกุลทาสังฆทาน ได้ยินว่ามีผู้ใดป่วยใกล้สิตายเออจอบฟังเสียงกระโพกเด้อ ฟังเสียงเขาสิเปิดธรณีกันแสง ถ้าว่ายามใดสิได้ซ่องได้ค่าย อยู่ไปมุมมือมุมเว้นถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร ก็มีอยู่เด้ แต่ว่ามันจะได้บุญมากหรือว่าจะได้บาปก็ไม่รู้ละ อยู่ได้ก็ให้อยู่ดี เราก็มาหาวิธีนี่ให้เราอยู่ดีนี่ ก็จะบ่ดีอยู่บ่ตอนนี้นี่นั่งฟังเทศน์อยู่ก็ดีตัว จะหน่อยก็จะไปย่างธุดงค์อีกก็สิบ่ดีอยู่บ่ ไอ้ธุดงค์แล้วกลับมาอยู่ไปก็อยู่ได้ หาวิธีหาอุบายหาเครื่องล่อ ชีวิตเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่จะนานอะไรหรอกขอเพียงเราอดทน ฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆวันเวลามันก็จะ ขัดเกลาเราไปด้วย ความจริงที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้เราเห็นธรรมไปด้วย เห็นความแก่เห็นความเจ็บเห็นความตาย ความเจ็บความป่วย เห็นคนตายมันก็เตือนตนเราก็จะตาย อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราได้คิดนะครับ พวกเราจึงนี้ พวกเราจึงเป็นนักรบ นักรบสงครามเย็นนักรบสงครามที่เราไปต่อสู้กับกิเลส มีธรรมาวุธ อาวุธคือธรรมะ ขันติก็ดีความอดทนสัจจะ ความซื่อสัตย์ อะไรที่เราตั้งใจ บารมีทั้งสิบ ที่พระพุทธเจ้าเอา สร้างมาหรือว่าเอามาใช้เนี่ยเราก็ มาสร้างให้กับตัวเราด้วย หรือว่าอุบายวิธีอะไรต่างๆแนวทางการศึกษาแนวทางการปฏิบัติและผลที่มีคุณค่าที่เราได้รู้ ที่เราได้เรียนถึงเราจะยังไม่เข้าถึงแต่ก็ให้เราได้เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าเรายังเพียร ยังปฏิบัติอยู่เราก็จะเข้าถึง ข่าววันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลาไม่ได้พูดอะไรมาก รอเวลาความพร้อม ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดี กับท่านทั้งหลายที่ยังเหลืออยู่ ถือว่าพอสมควรนะครับ สองร้อยกว่ารูปเกือบสามร้อย ก็คงจะมีมาอีกเพิ่มเติมนะครับพรุ่งนี้วันที่ห้าที่หก ที่เจ็ด อีกสามวัน และส่วนหนึ่งก็อาจจะไปรออยู่ที่ ลำพูนด้วย มากก็ดีน้อยก็ดี ถ้าเราทำดีอย่าเอาความมากมาเป็นข้ออ้าง หรือว่ามาเป็นข้อให้เราหลง อย่าเอาสิ่งที่น้อยมาเป็นข้ออ้างหรือว่าหลง เพราะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราปฏิบัติไหม มากก็ปฏิบัติน้อยก็ปฏิบัติเราก็จะได้คุณได้ค่าได้ประโยชน์ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ เดี๋ยวจะได้บอกวัด มาครบหรือยัง ก็ถือว่าเป็น บุญของพวกเรานะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีพิธี คารวะพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ปรึกษา หลวงพ่อพระธรรม วชิรวิสุทธิ์ ครับ ท่านจะมาเยี่ยมพรุ่งนี้ แล้วก็ จะมีการบวช พ่อนาคใหม่อีก